ก็เราเลิกเถอะก็ไม่อยากเสียเวลาพี่เขาแล้วเขาจะเอาเงินเอาเวลาไปปั้นคนอื่นแทนอะ
ที่มึงบ้าปะมึงก็รู้ กูต้องการงานต้องการโอกาส พ่อกูยังนอนพิการอยู่ที่บ้านอะมึงยังกล้าพูดอีกเหรอวะ เห็นแก่ตัวชิบหาย
มึงฟังกูก่อนได้ป่าวะ
ฟังเหี้ยอะไรอีกอะ
ถ้าเราออกตอนนี้เราก็ยังมีแฟนคลับเว้ย เราหาทิศทางของเราก็ได้ปะไม่ต้องพึ่งพี่ๆเขาเลยอะ
มึงหยุดพูดเถอะ ยิ่งพูดยิ่งเหี้ยวะ
เอาเนี่ยกูคิดไว้แล้วอะแฟนมีครั้งนี้กูจะประกาศบนเวทีอะแล้วกูจะขอเบรกกูอยากไปโฟกัสชีวิตส่วนตัวของกูแล้วกูก็อยากรับงานแสดงเดี่ยวก่อนแต่กูก็ยังคงกูจะฝากมึงกับแฟนๆไว้แต่กูเชื่อว่าทุกคนมันก็ยังรักมึงแล้วก็ยัง support มึงเหมือนเดิมเว้ย
TASTE เด็กเจนแซ่บดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย